สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ ต้องมองว่าในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่นะคะ ยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ แล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะ ตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องต้องระวัง รวมถึงตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานค่ะ อาจจะต้องไปปรับกันให้มากนิดนึงนะคะ ฉะนั้นนะคนไหนที่เพิ่งเข้าไปฝึกฝนอบรมงานขอให้อดทนนะ รวมถึงนะคนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารให้ต้องลงไปจัดการบ้างในช่วงนี้นะคะ เราก็ไปจัดการนะคะในช่วงนี้ให้เรียบร้อย แต่การเริ่มต้นงานหรือโอกาสใหม่ๆมันเข้ามาแล้วนะ ก็ถือว่ายังส่งผลดีอยู่ แล้วก็คนไหนที่มีความคิดที่จะลงทุนนะคะ อะไรในช่วงนี้ก็ต้องหาข้อมูลให้ให้ละเอียดนิดนึงอะนะคะ จะได้มีเรื่องของการลงทุนนะคะที่ส่งผลดีนะคะ กับคนที่เกิดปีชวดนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ แต่เดือนนี้ค่าใช้จ่ายจะเยอะค่ะ โดยเฉพาะนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวาร คู่ครองคนรักนะ รวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้ เราก็ไประมัดระวังหรือควบคุมให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบรักจากการทำงานค่ะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องระวังการคบซ้อน หรือต้องระวังไปรักคนที่มีเจ้าของแล้ว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ปัญหาเรื่องของมือที่สามยังต้องระวังอยู่ สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ แล้วก็มีการอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างกระดูก รวมถึงนะคะ เรื่องของระบบทางเดินหายใจหัวใจค่ะ ต้องระวังการทำงานของไตไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตาด้วย ฉะนั้นอาจจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี แล้วก็ดูแลสุขภาพเรื่องลูกนะคะ หรือว่าเรื่องของคู่ครองรักหรือสามีภรรยาด้วยนะคะ อาจจะต้องกลับไปดูแลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดปีชวดวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าความรับผิดชอบจะเยอะมากๆ รวมถึงนะคะ การทำงานจะค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยในช่วงนี้ค่ะ ขอให้อดทนนะ การเงินนะคะ ก็รายได้มาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายจะมาก โดยเฉพาะถ้ามีความคิดที่จะขยายการลงทุนน่ะ อาจจะต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่งั้นค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะกับเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็นะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่ะ แต่ยังไม่ใช่รักแท้นะ จะเป็นรักที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องงานเรื่องธุรกิจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังนะปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่ถือว่าเด่นมาก รวมถึงคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงนะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจด้วยค่ะ การเงินนี่รายได้ยังเข้ามานะคะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรนะ ก็ยังสามารถแก้ไขหรือจัดการไปได้ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักที่ ยังปรับกันได้แหละหรือยังให้กำลังใจกันอยู่คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินรายได้ก็ยังเข้ามาส่วนเรื่องของความรักคนโสดต้องระวังการคบซ้อนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังเรื่องของมือที่สามคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะช่วงเดือนนี้สื่อสารหรือพูดคุยไม่ค่อยนะคะลงตัวนะพูดอะไรไปคนไม่เข้าใจหรือคนเข้าใจผิดนะพูดอะไรไปนะคะพูดอีกอย่างอ่ะเขาฟังไปอีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้เรื่องของการสื่อสารยังต้องระวังรวมถึงนะคะปัญหากับเรื่องงานด้วยเรื่องเอกสารด้วยจะค่อนข้างวุ่นวายค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะยังไม่เด่นค่ะเพราะคุยกันไม่รู้เรื่องส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีความไม่เข้าใจกันนะอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากแล้วก็คนที่เกิดวันพุธต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเจ็บป่วยหรือกำลังผ่าตัดหรือไปเข้ารับการรักษานะจะมีเรื่องของการรักษาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ในเรื่องของการทำงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะแต่มองว่าปัญหาต่างๆเนี่ยนะยังสามารถแก้ไขไปได้แต่อาจจะเกิดความล่าช้านะให้ไประวังเรื่องของเอกสารในช่วงนี้ละกันส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้างโดยเฉพาะถ้าจะเซ็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอะไรอะต้องอ่านเอกสารให้ดีก่อนเซ็นทุกรอบส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนต่างถิ่นต่างชาติค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมองว่ายังกลับมาปรับนะคะหรือว่ายังกลับมาเข้าใจกันได้อยู่นะคะอย่างที่บอกไปตอนต้นถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะสุขภาพจะกลับมาฟื้นตัวนะหรือถ้าอยู่ในช่วงที่จะตัดสินใจว่าจะเข้ารับการรักษาหรือผ่าตัดหรือเปล่านะก็ถือว่าการรักษาหรือการผ่าตัดจะทำให้ร่างกายดีขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะหรือคนเก่าๆเดิมๆจะกลับเข้ามาสร้างความว้าวุ่นใจค่ะทำให้เรื่องของการทำงานยังติดๆขัดๆไม่ราบรื่นนะคะรวมถึงเรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องระวังคนเก่าคนเดิมนั่นแหละมาสร้างปัญหาการเงินให้ในช่วงนี้ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะคะหรือรักอายุไล่เลี่ยกันรวมถึงคนเก่าอาจจะกลับมาแต่ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันค่ะเดือนนี้อาจจะมีปัญหาค้างคาปัญหาเรื่องเก่าปัญหาสะสมมานานต้องกลับไปเคลียร์ใจนะคะหรือต้องกลับไปคุยกันให้รู้เรื่องจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์นะคะการทำงานยังต้องระวังโดยเฉพาะคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะหรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะสอบนะคะหรือว่าสอบเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าสอบอบรมอะไรในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนด้วยนะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็ปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องก็ต้องนะคะใส่ใจนะคะให้มากนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายค่ะรวมถึงนะคะยังมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารนะอาจจะเข้ามาส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะแต่รักยังมีอุปสรรคค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันคู่ครองของเราอาจจะไม่ซื่อสัตย์นะฉันต้องไปปรับกันให้มากในช่วงนี้ค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร และก็วันอาทิตย์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ค่ะก็คือวันพุธพฤหัสบดีวันศุกร์และก็วันเสาร์เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขนะจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังมีปัญหานะฉันยังต้องใส่ใจหรือต้องระมัดระวังให้มากอาจจะเป็นเดือนที่เราถูกเอาเปรียบกับเรื่องของการทำงานด้วยค่ะส่วนเรื่องของการเงินจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือเข้ามาขอหยิบยืมเงินในช่วงนี้ค่ะยังต้องระวังอยู่แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินนะคะอาจจะเกิดขึ้นส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นนะไพ่แสงสุขบอกความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะหรือต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้นหรืออะไรที่เป็นสิ่งที่ขุ่นข้องหมองใจนะคะต้องกลับไปพูดกันอย่ามีความลับต่อกันนะไม่งั้นจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวกระทบกระเทือนได้สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังการทำงานของของเหลวภายในร่างกายมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ